หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเมตรนะคะ จากระดับน้ำทะเลตรงนี้ เท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ ส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นเงาะต้นเตี้ยใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะคะหูทุนมังคุดสวยมากนะคะ
มังคุดเขียนไว้งาม
มังคุดสวยมากอ่ะมังคุดสวยอ่ะ
มักงอปีกายกับ
เข้าท่าเข้าท่า
อืมลากดินลง
อ๋อเอากัดกัดเอ่อชิมชิมให้พี่ดูหน่อยสิเออลองชิมอันนี้คือเป็น เดี๋ยวจะให้เอ่อ sensory test นะคะ น้องกัดนะคะ เป็นคน test รสชาติให้ดูนะคะ ว่าเงาะสวนนี้รสชาติเป็นยังไงนะคะ คนนี้คือหล่อที่สุดในหนองคายแล้วนะคะ
ก็มีผู้ชายคนเดียว
เป็นไงบ้าง รสชาติ
เนื้อร่อนนี่ครับกรอบ
อืม
อร่อย อร่อยครับ
อืม สนใจมาเที่ยวได้เลยเนาะมาเที่ยวสวนได้เลย เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะคะดูดิข้างบนใช่ไหมนี่ขอบคุณนะคะโอ้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณศักดิ์สิทธิ์ได้เงาะได้อะไรมา
สดจากต้น
มังคุดเหรอสดจากต้น
สดจากต้น
ลองชิมให้ดูหน่อยสิ ชิมเดี๋ยวคุณศักดิ์สิทธิ์จะชิมมังคุดให้ดูนะคะ
แต่เนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะมีเนื้อแก้วด้วย
อ๋อมีเนื้อแก้วด้วย อืมร่อนดีเนาะ อืมใช้ได้เลย ชาวสวนอยู่ตรงไหนเนาะชาวสวน อืม
นี่อันนี้แดงนะครับเนี่ย
อืมอืม
ดกมากจนหนู
อร่อยมาก
หวาน
อร่อยเพราะว่ากินจากสวนนะคะ ต้นมันไม่สูงนะคะ แล้วต้นมันดูน่ารักอะ่ะ ต้นมันเก๋ๆน่ารักดีนะคะ สวนนี้อืมอืมพ่อชื่ออะไรคะ พ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อพ่อสวาทครับ
พ่อสวาทนามสกุล
ภูวนาถครับ
ภูวนาถอยู่บ้านเลขที่อะไรคะ
อยู่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ด
หมู่
หมู่สี่
หมู่สี่บ้าน
บ้านโนนไสศรี
บ้านโนนชัยศรีตำบล
ตำบลโนนศิลา
โนนศิลาอำเภอปากคาดจังหวัด
ปากคาครับครับ
บึงกาฬเนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่เบอร์โทรหยัง
ผมผมผมมาใส่โทรศัพท์เทียผม
มีแต่เบอร์ภริยา
โอ้ไม่มีเบอร์โทรติดต่อ โอ้ถ้าคนจากส้มสวนแห่งใดบัดนี้
ติดต่อภริยาได้อย่างเดียว
เบอร์โทรภรรยามีบ่
มีอยู่กับ
เอาพี่พี่จำเบอร์แล้วได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวจะขออ้อนทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแปะอืม
เออเอากระเป๋าลงมาเราบ่ได้เอากระเป๋า
เดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ อันนี้ปลูกเงาะมากี่ปีแล้วนะ
โอ้ยพ่อจักปีแล้วสิบห้าถึงยี่สิบแล้วเนาะ
ว่าพุ่นละสิ
ที่เข้ายี่สิบปีเหรอ ค่ะพี่
เก็บสามเทียสิสามปีแล้วเนาะ
อืม อ๋อสิบกว่าปีแล้วสิบปีแล้ว อืม ทุเรียนก็ ทุเรียนก็มีนี่นี่
ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนมีอยู่ห้าต้นริมน้ำนี่แหละค่ะ ประมาณทุเรียนนี่ก็
มีมีขายไหมนี่ ทุเรียน
ทุเรียนไม่มีค่ะ ยังยังไม่จัด
ยังไม่พอขายเนาะอ๋อ
ค่ะ ยังไม่จัดค่ะ
ปีที่แล้วได้หลายปานไหนครับมังเกาะได้จักตัน ทั้งหมดจักต้นเนี่ยมังแมนมังเงาะทั้งหมดจักต้นได้จักต้นทั้งหมด
มีทุเรียนไหมเนาะแปลงนี้นี่
ไม่มีไม่มีไม่ได้
พลาดแล้วอ่าผลผลิตเขาได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ที่เขาเราเคยอันนั้นน่ะอ้อน
สิบห้า
สิบห้ามีกี่ต้นมีกี่ต้นนะ
สิบห้าตัน โอ้
ดูทั้งหมดเท่าไหร่ฮะเพราะว่าแปลงนี้ทำงานวิจัยด้วยนะคะ
ห้าสิบ ประมาณห้าสิบต้นค่ะพี่
ห้าสิบต้นแล้วก็ประเอ่อได้อยู่สิบสามสิบ
สิบห้าตันนะพี่
สิบห้าตัน
ใช่
สิบห้าตันต้นละตันเลยเหรออ๋อไม่กี่ต้นนะ
มีห้าสิบต้นค่ะพี่
สิบ ห้าสิบต้น อ๋อ ได้ได้ได้สิบห้าตัน ขายกิโลละยี่บห้าบาทหน้าสวน
ใช่ค่ะ
ต้นทุนมันจะสักประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนของพ่อเนี่ยเหรอ
อืม
สี่สิบกว่าปี
ต้นทุนให้นี่
มันถึงสามหมื่นไหม
ถึงถึงถึงค่ะพี่ เพราะว่าของพ่อเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ยอยู่สองครั้ง แล้วก็ใส่เอ่อฉีดเร่งดอกด้วย
อืม อืม
ถึงค่ะก็ประมาณเกือบสี่หมื่นอะ
อืม
เกือบสี่หมื่น
อืม
นี่ไงพวงเนี้ยบอกหัวหน้าจะมาถ่ายพวงนี้ใหญ่ดี
เอายุนี่ยุ
พี่โยนี่พวงนี้ใหญ่กว่านี่
นี่เขา
เข้าหน้าเจ้าเลยนี่
บอกบาปแล้วเสร็จปฏิแต่พวงใหญ่อีหลีนี่
เราจะว่าพวงพวงไงนี่พี่โยพวงใหญ่เท่าหน้าเจ้าเลยเนี่ยเจ้าไปเทียบเจ้าละนั่น
นี่นี่ยุ
เล็กกว่า
ฮะหน้าเจ้าเล็กยุติ
เล็กกว่าหน้าพี่
คุณนะ
เล็กกว่าหน้าพี่เงาะนะ
ธิดาธิดาเงาะนะคะ
เออ สวยสวย
เออ สวยเออ
กล้องเจ้าของอยู่นี่ครับ
เออเนี่ยสวยธิดาเงาะ
หนึ่งสอง
ของแกอันนั้นสวยมากนะจุ๋ม
ก็ยังไม่เก็บลายเลยนะ
ต้นต้นต้นทุต้นเงาะแกสวยเพราะว่ามันจะเป็นต้นไม่สูงมาก แกตัดแต่งดีทั้งมังคุดแกด้วย แกแกตัดแต่งทำอ๋อ เราทำทดสอบกับแกด้วยใช่ไหม
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยได้หักแล้วว่า
อ๋อ พอถึงว่ารูปทรงมันโอเคเนาะ
ทำได้นี่บ่คำไปได้นี่บ่คำไปได้นี่สวัสดีแล้วได้นี่
แต่ว่ารูปทรงละส่วนเนี้ยโอเคนะ
ทรงนี้สวยค่ะเพราะว่า
ทรงทรงไม่ไม่ไม่สูงไม่ใหญ่แล้วก็ทำควบคุม
ใช่ค่ะเป็นว่าสวนที่เรามาทำงานวิจัยให้เขาตัดตัดทรงให้เป็น
เออควบคุมทรงพุ่มได้ดีเออ
ใช่ค่ะทรงพุ่ม ไม่ให้สูงมากก็คือเวลาจัดการกิ่งจะได้จัดการกิ่งง่าย ที่เข้าไปดูด้านในก็ได้ มันจะคล้ายๆเป็น เนี่ยค่ะแบบเนี่ยเวลาเราเราเก็บอะมันจะได้เข้าเก็บง่าย
เออเนี่ย
เวลาเดินเก็บอะค่ะ
อ๋อ
มันจะเข้ามาเก็บได้ง่าย
อ๋อ มันไม่ต้องมันอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็คือ
แล้วให้มันมันแบนแบน
สวนเงาะจริงๆประมาณห้าไร่ค่ะทั้งหมดตรงนี้
เออมัน
ทุเรียนมีสี่ต้นอยู่ริมน้ำ
อื เออเขาทำทรงอย่างเงี้ยสวย
ใช่ค่ะ ก็คือให้ให้ตัดตรงแบบนี้
แล้วทำดูจัดการง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคมากเลย
เวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บง่าย แต่ว่าช่วงช่วงผลดกเนี่ยขอไม้ค้ำนิดนึงเพราะว่ามันมันเนี่ยมัน
คุณแกะ แกะให้หน่อย ดกจริง ๆ เนาะ
มันจะลงเงี้ยค่ะบางทีมันหัก
ต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้จะได้สักกี่โลนี่ ไม่ใช่จะเป็น
โอ้ ร้อยหนึ่งค่ะพี่ประมาณร้อยค่ะ
เป็นร้อยเลยเนาะอืม
ไอ้นี่มันสะบัดหมดแล้วนะพี่เหลือที่เล็กน้อยแล้วเนี่ยเหลือเล็กน้อยที่มันสะบัด
เออ อันอันที่มันแตกนี่มันเกิดจากอะไร
เอ่อช่วงขาดน้ำนะคะพี่ช่วงที่สร้างสร้างเนื้อแล้วขาดน้ำขาดน้ำไปช่วงหนึ่งน้ำไม่ทันบางทีพ่อแกสูบน้ำขึ้นไม่ทันใช้น้ำจากสระของแก
อืม เงาะนี่เรื่องน้ำนี่สำคัญใช่ไหมอืมสมดุลน้ำสมดุลนะแต่ว่าน้ำอืม
ใช่ค่ะ สมดุลน้ำกับแร่ธาตุเพราะแปลงเนี้ยก็คือเขาให้ปุ๋ยสองครั้ง ครั้งที่สามก็คือกระตุ้นความหวาน
อืม เป็นสูตรสิบห้าใช่ไหมต้นอย่างต้นอย่างเงี้ยใช้เยอะไหม
เอ่อถ้าสูตรสิบห้านี้ใช้ต้นหนึ่งก็ประมาณสี่กิโลค่ะ ต่อปีนะคะ
อืม
สี่กิโลแล้วก็เป็นปุ๋ยหวานอีกแค่หนึ่งกิโลครึ่ง
อืมปุ๋ยหวานก็คือสิบสามยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
อืม หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์
เอ่อสิบสามค่ะ
สิบสามเนาะสิบสามสมดุลกว่าเนาะ
เนื้อมันออกแห้งๆอยู่นะที่เนี่ย
แห้ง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 
อืม
เนอะ
จุดเด่นของสวนนี้คืออะไร
หวาน หวานค่ะเพราะเขาใส่ปุ๋ยหวานด้วยปุ๋ยสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดตอนที่ช่วงพัฒนาเนื้อ
อืมใช่อร่อย อร่อย
ใช่เพราะลุงลุงลุงหน้าแกไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูแล
คิดว่าตรงนี้เด่นเรื่องอะไรสวนเนี้ย
ก็คือปุ๋ยบางทีแกก็ไม่ให้
เห็นเรื่องน่าน่าจะเป็น เนื้อเนื้อเนื้อ น่าจะแห้ง
อ่า
แน่น
กว่าส่วนนู้น
เนี่ยอร่อย
เนื้อแห้งกว่าเนาะ
ครับแล้วน่า
ปีเนี้ยบอกเลยว่า
อืม
เม็ดน่าจะร่อนร่อนกว่าด้วยนะครับ
ผิวเนี่ยสวยแต่ปีปีที่แล้วเนี่ยคือ
อืมร่อนกว่าสวนเมื่อกี้เนาะ
รสรสชาติก็ใกล้เคียงกัน
เนื้อมันจะรีบกว่านี้
ใกล้เคียใช่รสชาติใกล้เคียงกันแต่รู้สึกว่าจะเข้ม
แหละครับแต่ว่าจะ ครับ
เพราะฝนมันมันเคลียร์
ข้นกว่าเนาะ
ใช่ครับเพราะ
สวนนี้เนาะ
ฝนแกปั่นแกเลยให้ปุ๋ย
มันแห้ง มันแห้งกว่า
โลสวนนั้นเหมือนแกใส่ปุ๋ยไม่ไม่เขา
รวนเลย เพราะว่า
ไม่ถึง
ปล่อยปล่อยธรรมชาติมากกว่า
น้ำแกสูบมาไม่ทันแกก็เลยขุดบ่อ
ครับ
อืม
ปีที่แล้วค่ะ ปีนี้แกขุดบ่อสองบ่อเห็นไหม
อืม
แรง
ขุดอย่างใหญ่เลยแล้วน้ำ
อืมอืม
เนี่ยแห้งเลย
ใน
อืม
ถึงตลอดเวลา
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยน้ำแกขุดไม่ทันเพราะน้ำมันตื้น
นี่ครับพอเนี่ยเม็ดแห้งจัด
อืม เออเนี่ย
แกก็เลยไม่ทันแต่ปีเนี้ยเงาะแกจะลูกใหญ่ปีที่แล้วลูกรีบๆเอง
เออแห้งดี เอาชิมให้ดูหน่อย คนสวย
พรีเซนเตอร์จาก
คนสวยประจำ
นครพนม
tester นครพนม tester เอามาหลายจังหวัดนะคะ
แก
วันนี้ เป็นไงรสชาติ
ใช่ค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
ใช่ประมาณยี่สิบ
เนื้อแน่นมากเลยค่ะ
ผ่านไหมอืม
เพราะแต่ตอนเนี้ยที่แปลงเนี้ยที่นัทชอบว่านัท
เม็ดเล็กเนาะที่นี่ก็เม็ดเม็ดเล็กอยู่นะครับ
ลุงแกเพราะว่าแกตัดตรงต้นสวยในการจัดการมันง่ายไม่ต้องไปปีนไปไกลอะไรเงี้ย
ใช้ได้เลยเนาะ อืม ร่อนดีเนาะอืม
แล้วเวลาเก็บมังคุดก็จะให้ตัด
นั่นเลย
ร่อนแล้วเนื้อกรอบดี
ปลายปลายออกเลย
มันมันต้องกินอะไร
แก้คะทุเรียน
รู้สึกเหมือนได้กินเงาะกินทุเรียน
เนี่ย ต้องจัดการแต่มัน
สุดยอดมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนสวนเมื่อกี้แกจะปล่อยให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยมันก็จะ
ถูกค่ะ
มันจะเก็บเกี่ยวยาก
อืม
มันจะเก็บเกี่ยวยาก
ใช่ใช่แต่แต่อันนี้เขาควบคุมทรงต้นดีนะคะ เนี่ยดู แต่แต่ดกมากนะคะส่วนนี้ดกมาก